เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานไหมเด้อค่ะ งานไหมขอนแก่นค่ะ อ่า อู้ของเต็มเลย
ของกินเยอะไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนู่นไปดูขบวนแห่กับเขานะคะ เดี๋ยวค่อยมาเดินฝั่งทางนี้นี่ของฝั่งนี้จะเป็นของโซนของกินค่ะ เต็มเลย เยอะมากเลย มะขามหวานก็มี เดี๋ยวค่อยมาเดินดูค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปทางฝั่งหอนาฬิกานะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งนู้น ไปรอดูขบวนแห่นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็น เขาจะเริ่มแห่ประมาณ 4 โมงครึ่ง จากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์มา ทางโรงเรียนขอนแก่นวิทย์นะคะ แล้วก็จะมาแสดงอยู่จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงสี่แยกตรงนี้ ตรงหอนาฬิกาพอดีเลยค่ะ แดดร้อนมากเลยค่ะ คนยังไม่ทันมานะคะ
ถ่ายหอนาฬิกากัน
จะไปถ่ายรูปกับหอนาฬิกาก่อนนะคะ นี่หอนาฬิกาค่ะ
นี่ไปอยู่ข้างหน้านี่ อ่ะ นี่พี่ นี่นี่นี่
ไปอยู่ตรงนู้น
อู้
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดู ขบวนแห่ของ การเปิดงานไหมนะประจำปี 2567 นะครับ ที่นี่เป็นหอนาฬิกานะครับสวนรัชดานุสรณ์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
โอ้ใหญ่มาก
ช่วงนี้เวลา 4:15 น. 4:15 น.เดี๋ยวขบวนแห่ก็จะมาแสดงอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีแสดง2จุดนะครับที่หน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน จุดหนึ่งแล้วก็ จุดนี้นะครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับเป็นขบวนแห่งานไหมปีนี้นะครับ
อยู่ตรงไหนนะโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น
ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ถัดไปก็จะเป็นโรงเรียนสนามบินนะครับทางเข้างานไหมอ้ยู่ฝั่งตรงนี้
โอ
ครับ ตรงนี้จะเป็นที่แสดงนะครับ เราก็จะมาจับจองตรงนี้
แสดงอยู่ตรงนี้ เออ โน่น
เราก็จะปิด
หอนาฬิกาค่ะ
ตั้งมันที่มองนี้แบบนั้นไป
นี่ป้าย
ทางเข้างานค่ะ
กันฝนอย่างดีนะครับ ในข้าง
โอ้ เป็นโดม
ตีตัดต่อกับน้ำครับ
โดมอย่างดีเลยนะเนี่ยกันร้อนอย่างดีเลยนะเนี่ย โอ้ เป็ด ข้าวหน้าเป็ด
เป็ดนะคะเป็ดย่างเป็ด จากช่องไหนคะเนี่ย
ช่องคุณนายบ้านนาJO1 ค่ะ
ฝากช่องแม่ channel ด้วยนะคะแม่ก็เปิดช่องเหมือนกัน
นะครับเป็นขบวนม่วนคักม่วนจอยนะครับจะมีคณะมิสยูนิเวิร์สขอนแก่นนะครับซึ่งเป็นตัวแทนเข้ารับการประกวดนะครับแล้วก็นางสาวไทยขอนแก่น Pride KKU Angel Miss Friend Gay World นะครับก็จะ
เอาขึ้นเทิงมาหนู ขึ้นเทิง
มัน
มี
ทางคุณ
จะเห็นไหมล่ะมันจะไม่ชัดไง
boy มีทั้ง boy มีทั้ง girl นะครับที่มาร่วม
มันสิ
ไกลพอด
ชัดบ่
โชว์ในสถานที่แห่งนี้ของพวกเราครับขบวนที่ 6 ครับก็จะเป็นขบวนหมอลำพัดลำเพลินครับท่านก็จะได้ชมหมอลำเพลินนะครับหลังจากที่รับชมหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถัดมาครับเป็นลำดับสุดท้ายนะครับเป็นขบวนของหมอลำคณะ
ถ้าเกิดว่า
รัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับซึ่งเป็นหมอลำพื้นทำนองหมอลำพื้นนะครับพ่อครูอินตานะครับที่จะมาร่วมทำการแสดงให้ท่านผู้มีเกียรติบริเวณหน้าหอนาฬิกานครขอนแก่นแห่งนี้ครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับการจราจรของพวกเรานะครับจะได้ ปิดลงนะครับเนื่องจากขบวนของงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ครับก็จะได้เดินผ่านบริเวณนี้ครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับได้หาที่นั่งนะครับหรือสะดวกยืนก็ยืนนะครับแต่ทางจังหวัดขอนแก่นเราขอความอนุเคราะห์ขอความกรุณาท่านนะครับว่า ห้ามเดินออกตรงบริเวณที่ท่านได้กั้นไว้นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับศิลปินหมอลำทุกคณะนะครับนัก ร้องนักแสดงนะครับก็จะให้ท่านได้เยี่ยมชมอย่างใกล้ชิดนะครับขอความกรุณาท่านได้ อยู่ในกรอบบริเวณที่ทางจังหวัดขอนแก่นเราจัดเตรียมไว้ให้นะครับซึ่งวันนี้ขบวนงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปีพุทธศักราช
ทางไหน
2567 นี้นะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านไกรสรกองฉลาดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านปลัดจังหวัดขอนแก่นหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอทั้ง 26 อำเภอในจังหวัดขอนแก่นและก็หน่วยงานภาคีเครือข่าย
ค่ะบอก
ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับที่ ครับในช่วงนี้ครับ บรรยากาศของขบวนนะครับแต่ละขบวนนะครับกับการแสดงแล้วนะครับช่วงนี้ท่านก็หาที่นั่งพักผ่อนนะครับได้หาจุดโฟกัสใกล้สายตาของท่านนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้อง